อยู่นิ่งจังเลย
ใช่แล้ว ลงมาได้ไหมคะ
อ่ะ
ทีนี้
เราจะเลือกใช้ สีนี
ใช่
นะคะ
่
ประชาลัย จริงๆจะต้องแบบตีในในในอันนั้นก่อนนะ ในขันน้ำแต่ว่า
เอา
อันนี้ไม่เป็นไร
เราอาบกันแบบ outdoor นี่แหละ
อ่า ฟองเราเยอะนะคะ
<laughs>
นี่ขนาดน้ำแรก นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ โอ้ย ดีนะนี่ มีหมอมาอาบน้ำให้สองคนเลยนี่ฮะ
เออ
ไม่ธรรมดานะนี่
อาบไปได้ทั่วตัวเลยนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาบน้ำท้าฝน
อาบเสร็จเล่นฝนต่อ
จริงๆไม่ต้องล้างก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวน้องจะล้างเอง
เดี๋ยวน้องล้างเอง แต่สำคัญนะคะ อาบเสร็จแล้วก็ควรจะทำให้น้องแห้งให้เร็วนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นจะเป็นพวกผิวหนังอักเสบตามมาเนาะ แชมพูที่เลือกใช้ก็ควรจะเป็นแชมพูที่มีสรรพคุณ หลาย ๆ อย่างรวมกันนะคะ ทั้งในเรื่องของการพวกป้องกันพวกเชื้อราแบคทีเรียนะคะ รวมถึงบำรุงพวกขนแล้วก็ผิวหนังด้วยนะคะ